สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรายังอยู่กับ TikTok Shop กันอยู่นะคะ ในวันนี้นะคะ ทีมงานจะมาแนะนำค่ะวิธีในการแก้ปัญหาถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยสั่งสินค้ามาแล้ว แล้วอยากยกเลิก หรือว่าเกิดปัญหากับทางหลังร้านเองว่าสินค้าเนี่ยเกิดการล่าช้าหรือว่าสินค้าเนี่ยหมดสต็อกทำยังไงดี ต้องการที่จะยกเลิก ในคำสั่งซื้อนั้นๆเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ วันนี้แอดมินมีคำตอบค่ะ ก่อนอื่นเลยให้เข้ามาในหน้าของ TikTok Shop นะคะทำการล็อกอินให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะให้เรามาดูในเมนูฝั่งด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ ในส่วนของคำสั่งซื้อ ต่อมาค่ะให้กดจัดการคำสั่งซื้อได้เลย พอเข้ามานะคะ สถานะเนี่ยก็จะอยู่ในช่องของที่จะจัดส่งค่ะ แล้วก็รอรับข้างล่างก็จะเป็นรายละเอียดของสินค้านะคะ ที่ทำการสั่งมานะคะ ให้เรามาดูในช่องของการดำเนินการได้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ก็จะมีคำว่าดูโลจิสติก ยกเลิก แล้วก็มีรายละเอียดต่างๆ การพิมพ์ป้ายต่างๆนะคะ ให้เรามากดคำว่ายกเลิกได้เลยค่ะ พอกดเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาว่าการยกเลิกคำสั่งซื้อจะทำให้ระบบเนี่ยส่งการแจ้งเตือนไปยังลูกค้านะคะ เพื่อขอให้ลูกค้าเนี่ยให้คะแนนกับร้านค้าของคุณ โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้สื่อสารกับทางลูกค้าเกี่ยวกับการยกเลิกสินค้าแล้วนะคะ เพื่อป้องกันการให้คะแนนเชิงลบค่ะ หมายความว่าก่อนที่เราจะทำการกดยกเลิกเนี่ยเราต้องทำการคุยกับทางลูกค้านะคะ หรือผู้สั่งซื้อให้เรียบร้อยก่อนว่าเหตุผลของการยกเลิกเนี่ยคืออะไรนะคะ เพราะว่าถ้าลูกค้าเนี่ยให้คะแนนร้านค้าในเชิงลบเนี่ยร้านค้าของเราก็อาจจะได้คะแนนร้านค้าที่ไม่ดีไปด้วยค่ะ ฉะนั้นต้องคุยกับทางลูกค้าให้เข้าใจก่อนนะคะว่าเพราะอะไรนะคะ แล้วต่อมาค่ะให้เรามาดูในส่วนของการเลือกเหตุผลค่ะ โดยจะมีให้เลือกอยู่แค่สองอย่างนะคะ ก็คือสินค้าหมดสต็อกแล้ว หรือว่าข้อผิดพลาดในการกำหนดราคาค่ะ อันนี้เราสามารถเลือกตามที่เราคิดได้เลยนะคะ พอเลือกเหตุผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดคำว่าตกลงได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะยกเลิกคำสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็กดตกลงได้เลย ทำการ refresh หนึ่งรอบนะคะ หลังจากทำการ refresh เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยที่จะจัดส่งจะขึ้นเลขหนึ่ง ตอนนี้กลายเป็นเลขศูนย์เรียบร้อยแล้วค่ะ แปลว่าเราทำการยกเลิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าเราต้องการที่จะดูกับการจัดการคำขอยกเลิกเนี่ยทำยังไง ก็ให้ไปดูเมนูฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็กดจัดการคำขอยกเลิกได้เลย ก็จะเห็นนะคะว่าสินค้าหรือว่าคำคำสั่งซื้อเนี่ยที่เราทำการยกเลิกไปเมื่อกี้จะขึ้นมาอยู่ในหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้นะคะคำสั่งซื้อเนี่ยก็ถูกยกเลิกเรียบร้อยแล้วค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าใครติดปัญหาส่วนไหนนะคะ หรือว่าอยากจะให้แอดมินทำ how to เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าจะส่งมาทางเพจของ realsmart Academy ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง realsmart Academy ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ดีๆ ที่เราตั้งใจจะเตรียมมามอบให้ทุกคนค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
อยากได้สาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะคะ